สวัสดีครับ พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับปีเตอร์เช็คนะครับ ปีเตอร์เช็คนะครับมาในนามไอคอนนะครับของทีมชาติเช็คนะครับค่าพลัง 107 นะครับ คุณสมบัติภายในนะครับก็คือการพุ่งตัวนะครับก็อยู่ที่ 129 นะครับ การตอบสนองอยู่ที่ 131 นะครับ การเตะอยู่ที่ 120 นะครับ ความว่องไวอยู่ที่ 86 นะครับ สมดุลอยู่ที่ 88 นะครับ ความก้าวร้าวอยู่ที่ 53 นะครับ การเร่งความเร็วนะครับอยู่ที่ 70 นะครับ ลูกโทษอยู่ที่ 28 นะครับ การส่งลูกไกลอยู่ที่ 65 นะครับ การเปิดบอลอยู่ที่ 23 นะครับ ฟรีคิกอยู่ที่ 24 นะครับ การควบคุมตำแหน่งของผู้รักษาประตูนะครับอยู่ที่ 133 นะครับ การรับลูกอยู่ที่ 126 นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 50 35 นะครับ ปฏิกิริยาอยู่ที่ 126 นะครับ ความแข็งแกร่งอยู่ 96 นะครับ กระโดดอยู่ 99 นะครับ ความเร็วในการวิ่งอยู่ที่ 70 นะครับ การส่งลูกใกล้นะครับอยู่ที่ 55 ครับ การมองอยู่ที่ 79 เส้นโค้งอยู่ที่ 29 แล้วก็การ slide tackle อยู่ที่ 27 นะครับ ความสูงนะครับอยู่ที่ 196 เลยนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 92 กิโลกรัมนะครับ ขยันในเกมบุกกลางนะครับ ขยันในเกมตั้งรับกลางนะครับกำหนดท่าสกิลจะเป็นสับขาหลอกนะครับ แล้วก็ฉลองท่าใจคือโทเรโลนะครับ คุณสมบัติก็คือขว้างลูกไกลนะครับ แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างก็คือทำเพื่อทีมนะครับ สกิลที่ boost นะครับก็จะเป็นการตอบสนองนะครับประวัตินักเตะนะครับ ก็จะเป็นนักเตะสัญชาติสหราชอาณาจักรเช็กนะครับ เป็นตำนานการ์ดไอคอนนานาชาตินะครับ ตัวนี้เป็นผู้เล่น 1 ดาวนะครับ แล้วก็ถนัดเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็เท้าขวา 3 เท้าซ้าย 5 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 11M นะครับ ใครสนใจก็ลองซื้อมาเล่นได้นะครับ สรุปนะครับจากการลองเล่นนะครับ ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับเซฟนะครับผมให้ 9.5 นะครับ ปฏิกิริยาผมให้ 10 นะครับ เซฟลูกยากผมให้ 9.5 นะครับ ป้องกันลูกด้านข้างนะครับ หรือว่าลูกริมเส้นครับผมให้ 8.5 นะครับลูกกลางอากาศนะครับ ออกมาตัดลูกกลางอากาศผมให้ 8 นะครับ วิ่งออกมาตัดบอลผมให้ 65%นะครับ ช้านะครับ แต่ว่าก็ออกมาก็ตัด มีจังหวะตัดก็ตัดได้นะครับ รูปร่างนะครับค่อนข้างสูงยาวนะครับ แขนขายาวนะครับ แต่ว่าสรีระอาจจะบางหน่อยนะครับข้อดีของปีเตอร์เชคนะครับเป็นโกประเภทแขนขายาวอ่ะผมชอบโกประเภทเนี้ยโกประเภทแขนขายาวจะคล้ายๆกับกูตัววันเดอร์ซาอย่างเงี้ยพลาเมนดี้อย่างเงี้ยมันจะแบบว่ามีแฝงนิดๆนะครับ พวกโกแขนขายาวนะครับผู้เล่นปีเตอร์เช็คนะครับต้อง trade 20 ถึง 30 นะครับ 20 นี่อาจจะยังไม่ค่อยโหดนะครับ แนะนำให้เทรด 25 ถึง 30 นะครับ ถ้าเทรด 25 ถึง 30 แกจะโหดมากๆเลยนะครับ ปฏิกิริยาอะไรจะไว แล้วก็กระโดดจะไวนะครับ ถ้าเราไม่เทรดนะครับ ผมลองละ เทรดผมตอนผมไม่เทรดนะครับ โดดช้าแล้วก็แบบว่าทำอะไรก็ช้าไปหมดแบบขนาดเซฟจุดโทษยังช้า แต่ถ้าเราเทรดแล้วนะครับตัวเขาจะเหมือนมีปฏิกิริยาที่แบบดูดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันดูนะครับ ว่าผู้เล่นที่เทรดกับไม่เทรดนะครับ เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นนะครับว่าความแตกต่างระหว่างผู้เล่นเทรดกับไม่เทรดแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ผู้เล่นของเขานะครับ เขาจะเทรดมา 30 เลยนะครับ แต่ ผู้เล่นของผมนะครับปีเตอร์เช็คของผมนะครับ ผมไม่ได้เทรดมาเลย คือผมทำคลิปนะครับ ผมก็เอาตัวลงมาแบบว่าเพื่ออัดคลิปนะครับ แล้วโชคดีมาเจอเขาพอดีที่เขาเทรด 30 นะครับ มันทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบกัน คือผม จะจบสกอร์อย่างเดียวเลย เพื่อดูว่าเขาจะเซฟเราได้เยอะไหมนะครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โอเคครับ ลูกนี้ เขาเลาะริมเส้นมานะครับ โอเค เราเบียดเขาล้มลงได้นะครับ ไม่ฟาวนะครับ เช็คเรา ให้มาเซนติให้เวลอน เวลอนให้ลูฟิโก้ ด็อกบา ด็อกบาใช้ skill ไหลมาให้ลูฟิโก้ โคเขาตัดได้นะครับ ฟอรินานให้มาคีน คีนให้เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้วนกลับให้คีน คีนไหลมาติดนะครับ ด็อกบาให้มา ถึงโรนัลโย โรนัลโยใช้ skill หลบมานะครับ ลูกนี้ ฮาคิมี่เบียดได้นะครับ จังหวะนี้เมสซี่ให้มา เรายังแย่งบอลมาได้นะครับ เราให้โรนัลโยหลบมาได้ โรนัลโยโยนมามง โอ้โห เรียบร้อยครับ ปีเตอร์เช็คก็เถอะ ลูกมง ถ้าถามว่าลูกมง โกคนไหนก็ไม่ไหวหรอก ถ้าโดนจังๆนะ เดี๋ยวแต่ถ้าไม่ได้โดน แต่ถ้าบางจังหวะแบบโดนย้อยมันก็ยังมีที่จังหวะเซฟอะไรได้ แต่ถ้าโดนจังๆอย่างเงี้ย ไม่ต้องเป็นเช็คก็เซฟไม่ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ถ้าใครที่โดนลูกโมงนะครับ โดนทุกคน จังหวะนี้เขามาริมเส้นนะครับ เขาโยนมามง โอ้โห โดนคืนครับ มงมามงกลับไม่โกงกันนะครับดูจังหวะนี้ครับ มง โอ้โห เรียบร้อยเลย ปิดเช็คกู โดนแล้ว มาดูกันนะครับ ชาบีให้มาเซนติ เซนติหลบมา โอเคเขาสกัดออกนะครับ เราได้ทุ่มนะครับ โยนมาฟอรินานไหลมาเวรอน เวรอนให้มา ชาบีคืน ฟิโก้เวรอน ชาบีวนอยู่3คนไหลมา ชาบีวนกลับมา ชาบี ยังไงไหลมา ยังติดโคอยู่ โคเขายังรับได้นะครับ คีนมา ให้มาชิคาให้มาเอปเป้ จะผ่านได้ไหม ติดเวรอน เวรอนทำออกไปครับ ลูกนี้ ให้มาลูกนี้นะครับ เมสซี่กลับมา ชิคาลิสันยิงติดเซฟครับ เอ้ยติดบล็อกนะครับ ขออภัย ลูกนี้เมสซี่มานะครับ เมสซี่ใช้สกิลหลบเราบล็อกไว้ได้นะครับ ลูกนี้ไม่ฟาวครับ คีนมา คีนวนมา ฮาคิมี่ให้มา เมสซี่ไหลมา เบิร์กแคมเรียบร้อยครับ โอ้โห โดนแล้ว 2-1 ปีเตอร์ Cech ดูโดดไม่ทันนะครับ เนี่ย ถ้าเราไม่เทรดเราโดดไม่ทัน เดี๋ยวมาดูครึ่งหลัง ผมจัดชุดใหญ่เลย มาดูกันว่าเทรดกับไม่เทรดนะ เดี๋ยวเห็นผลครึ่งหลังนี่แหละ ว่าเทรดแล้วมันโหดยังไงปีเตอร์ Cech มาปุ๊บผมไหลมาสนิติ สนิติคืน ลองโซ่ให้มาหลุยฟิโก้ ฟิโก้วน วนให้มาด็อกบา ด็อกบาไหลมาสนิติ สนิติดึงกลับมา สนิติหลุดเข้ามา สนิติปั่นโค้งเซฟได้ ซ้ำยังโดดเซฟอีก โอ้โห ปฏิกิริยาเยี่ยมครับ จังหวะนี้ ลูกนี้สนิติเปิดมุม โยนมา มงสกัดมา โอ้โห จังหวะนี้เขาเคลียร์มาก่อนนะครับ เขาไหลมาชิคาริสันเตะทิ้งมา ลูกนี้เราได้นะครับ บอลยังอยู่กับเรา ไหลมาไม่ล้ำหน้านะครับ เวลอนวนกลับมา เวลอนให้มาชาบี ชามีไหลมา ฟิโก้ อ่ะ ยังได้อยู่ ฟิโก้ได้บอล ฟิโก้ยิงติดเซฟ เอ้ยติดบล็อก ยิงอีกทีปีเตอร์ Cech เขาเลี้ยงเขาเรียกอะไร เขาเช็คดีนะครับ ลูกนี้เขาไม่รับนะครับ เพราะว่าบอลไม่ได้ตรงกรอบ โอเคครับ ปฏิกิริยาเยี่ยม ผมใส่ตัวสำรองมาอีก 2 นะครับ แก้เกมนิดหน่อย มาดูจังหวะนี้ครับ มาเขาขึ้นเกมมา คีนให้มาเอ็มบัปเป้มา เอ็มบัปเป้ยังไง โคไหลมาคีน คีนโยนมามง เรายังสกัดไว้ได้ เช็ค เช็ค เอาช้าช้าแต่ยังได้อยู่ โอ้โห เกือบแล้ว จะหลอกเขาสักหน่อย ที่ไหนได้เกือบโดน ประมาทนะครับ จังหวะนี้ห้ามประมาทนะครับ ชาบีให้มาด็อกบา ด็อกบาใช้สกิลหลบหมุนมา ยกข้ามมา โค โคไหลมา โคไหลมา ปึ๊บ โรนัลโญ่คืนโค เอชิโคปั่นติดเซฟ ซ้ำลูกนี้ติดเซฟอีก โอ้โห เซฟสองเซฟ สองจังหวะก่อนหน้านี้ก็สองเซฟ แล้วลูกนี้ก็อีกสองเซฟ โอ้โห เกินนะครับ บอกเลย ก่อนหน้านี้คือแบบปกติโกถ้าโดนลูกซ้ำอะไม่รอดสักคนหรอก น้อยที่จะเซฟได้ อันนี้สองรอบ อ้าวลูกนี้หลุดมาอีกที โรนัลโญ่แตะหลบมาแล้วยิงอีกหนึ่งเซฟ โอ้โห ห้าเซฟนะครับ โอ้โหโคตรเหนียวเลยนะครับ ตอนนี้ มาดูจังหวะนี้โยนไป หม่งสกัดมาโรนัลโญ่ยิงอีกเซฟหนึ่งโอ้โห จบเกม จบยังเรายังได้อยู่ โยนไป ด็อกบาร์มงเคลียร์มาได้ ยิง ยิงอีก โอ้โห หลุดกรอบ โอ้โห เผลอๆตรงกรอบก็เซฟได้อีกนะ โอ้โห ปีเตอร์ Cech Man of the Match ครับ จบเกมนี้ โอ้โห เพื่อนลงมาปลอบกันเลย โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเรายิงไปกี่เซฟนะครับ จังหวะนี้เรายิงไปทั้งหมด 11 ตรงกรอบ 8 นะครับ 8 เซฟนะครับ เขาเสีย 1 ประตูนะครับ โอ้โห ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ลองไปหามาเล่นกันดูนะครับ ตัวกำลังล้นตลาดเลย บอกเลยว่าเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ